กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศพบกับช่องน้องคำอีกแล้วบรรยากาศตอนค่ำๆท่านผู้ชม เมื่อนี้น้องคำกะหว่านข้าวเนาะเลยบ่ได้ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ป๊บไอคิว กำลังป้อนข้าวเพิ่นแล้ว ต้องมาหว่านปุ๋ยซอยปู่ พี่น้องเอ้ยแดดแห้งแห้ง แดดแห้งอะเรียรอ ผักขะแยงกำลังเกิดท่านผู้ชมเอ้ย ปลาเห็ดปวกก็บ่ได้ ปลาเห็ดปวกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หาเห็ดปวกก็บ่ได้มันบานถิ่มเบิดมันเขาเจ้าไปเพาะอ่อน ตอนนี้เขาก็สิย่างหว่านข้าวเนาะสิไปหว่านข้าว ว่ามีภายในกกอันกกมะขาม อบไปซื่อๆพี่น้องเอ้ยอัดแดดแดดมันแห้งหลายย่านแดด <laughs> หนาก็บ่ได้ท่าอิหยังดอก นี่แหละหว่านข้าว ถ้าทงหน้าพี่น้องเอ้ย แค่นี้ โอ้เพิ่นหว่านไวอีหลี นี่คือหว่านแล้วแล้วแต่ยังบ่ได้คาดเนาะ <coughs> หว่านแล้วแล้วแต่บ่ได้คาด เขาเจ้าหว่านเบิดคิดว่าเขาเจ้าสีดำ เขาเจ้าหว่านเบิดเลย บรรยากาศลมเย็นๆพร้อมกับแสงแดด <laughs> ลมแรงๆเลยลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย อันนี้คือไทยแล้วแต่ยังบ่ได้คาดเนาะหว่านแต่เขาไปซื่อๆ <coughs> พอไอคิวมันสิหว่านพุยนี่ หว่านจักไห้เลย หว่านแล้วแล้ว เฮ้ยคิวนะ ยาเท้าป้อนเขาก็บ่ให้ป้อนบายก็บ่ให้บาย
สวัสดีพี่น้อง
เป็นยังคือแสบมือ
เสียงคุยกัด
พุย พุยกัด ยังซ่องไห้บ่ไห้จะหว่านไล่พุย
บ้านไหนมันแหละ
ตากแดดพ้นสิบบอันนั้นบ่
เป็นเครื่องไฟ
ปีกายเนี่ยหว่านหลายอีหลีปีกายนี่เจ้านั่นอิหยังก็ สำกะว่าซั่นซะ
นี่เหลือเครื่องสอบ
มาเอาได้กะ
แล้วบ่ได้ทำนี่นี่ให้กระวาน
เอา
เหลือเครื่องสอบปุ๊บ
ปีกายนี่ฮอดวางนี่นะบ่สี่สอบผู้ใด
ใช่
ปีกายนี่สามสอบแม่นลงมานี่มานี่
เหลือเครื่องสอบปุ๊บแล้วมาปุ๊บ เครื่อง
อย่าอัน ขอให้คิวเพิ่นหว่านพุย อย่าหว่านใส่คนได้อ หว่านใส่ได้หลายนี่เฮ้ยเอ้ย พุยนั่น มันก็เคี้ยวขึ้นต้นหว่านนี่ได้ห้องพื้น พอคิวหว่านพุย ข้าวน่ะปูหว่านบ่ บัรยากาศพี่น้องเอ้ย ลมแต่แดดแห้ง <laughs> น้องคำก็สิได้ไปไทยแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่า มาซอยพอไอคิวหว่านข้าวเนาะ สิได้ไปนะแม่ แม่อเนยแม่อเนยเพิ่นก็ยังอยู่บ้าน เพิ่นปลูกมัน น้องคำก็เลยได้โอกาสมาหว่านข้าวซอยพอไอคิว เฮ็ดซอยกันนั่นแหละปู่เพิ่นก็มาซอยเพราะว่าพอไอคิวไทยซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็แล้วอะไรเลี่ยกัน พอหน้าทงไก่เพิ่นก็หว่านคือกันได้พอได้กินข้าวนะแบบบ่อึด บ่อึดแล้วก็บ่ขาดบ่เคินแต่ว่ามันก็บ่ได้เท่าดำเนาะ มาทางนี้ทีมงานฮานอน น้องเบสไทยนา น้องเบสไทยนาแล้วก็ <coughs> รับแล้วบ่ รับ
อืม รับ
ไอคิวกับพาท่านผู้ชมถ้าปลาลุงออกมาหายมาหน้าเด้อคิวคิวว่าพี่คิว หาปลาลุงพี่บอย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเห็ดหญ้าแล้วนะ เฮ้ย ลมอยู่ที่แซ่นะ
ของมัน
<laughs> ไม่ไงพาลาลมบ่เอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ลงให้บอกพี่ทั้งเทิงสิบ่ติ่ง
<laughs>
นักค่ะ
โอ้
ตกขาก็
มาเพิ่นแล้วเพิ่นเจ้าจะมาเอาเพิ่น เอาคลิปไหน เอาคลิปไหน
ละพะลมบ่ ละพะลม ช่างนี่อุ้ยมาเอาดอก
ป้าหนาแม่กับหนาลูก
มาเอาดอก
แม่ก็จะเตะจะเต้น ห่อนพี่น้องเลย หนาเลือดแดงเลย
กิ้วปีฟ้ากิ้วปี
หนาแดงเลยผู้ไอเบ็ด
กิ้วขี้ไห้
อันนี้บังปลาลุงดู
กิ้วขี้ไห้
ห่อนพี่น้อง ตอนนี้น้องคำกับวาสีเมื่อนเลยเนาะยังเหลือไห้หนึ่ง ยังหวานขาวทันละแล้ว ฮ้อน จองพี่น้องเอ้ย บ่มีจอง
ผัวบ่มี เราบ่มีผัวยา
เอาจองเสียไหมเห็ดจองเสียไหมดำจองฮัก
เราบ่มีผัวแล้วก็เฮ็ดไปแล้วไม่ห่างนางใหม่
ไม่ฮะ
จองไม่ห่างนางใหม่ ไม่ห่างนางใหม่แล้วบ่มีผัวเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไป
เห็ดไปบ่
กัน เฮ็ดให้กับไผเด้
เอา คิวกินข้าวบ่ เฮ้ย คิวกินข้าวไผ่น้ำเจ้าบ่
แล้วแล้วน้ำเปรี้ยวกูได้
ห้องไอคิวเนี่ย ปูคิว ยาเถาน้ำ เห็นงัวแล้วก็ไหลงัว คนดุไหลงัว มาเด้อมาเด้อ ไหลงัวหรือสิลงน้ำ ปูคิวปุ้ย ใจเวียนมาแล่นเด้ มันเอิ้นเอาคิวน่ะมัน เอิ้นคิวแน่ผู้คิวแล่ลงผู้ไร บัรยากาศยามแลงๆเด้อ พี่น้อง สิแล้วแล้วว่าเจ้าไหนยังจักมื้อ เออ นี่ยังอันให้นี่บ้านแล้วว่านสำนี่บ้านแล้วกะเลื่อนอะไรหรือถี่กว่านี้บ่
หัวใส่แม่ไว้ บรรยากาศมาในคอยนะว่าย่านนั้นมันห่างโคตรอยู่อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออะไรวะ
หาได้หนังสำนี่แล้วหาหวานน่ะปีใกล้ในหวานถี่กว่านี้ ยังช่องให้ได้อยู่หลุมนั่น คิ้วก็ดื้อดื้อแหล่ลงมาที่เทียงพอ แล้วน้องเบสไทนา พลอยขี้หวานเขาก็หวานพุย มาเด้อลูกมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ คนดูไรงัวพุ่นที่ไม่เสหล่ออยู่ มาไหมลูกมาไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบิร์ด คิวจะเป็นแหลดไว้ แค่แต่ไม่บอกมีน้ำพี่น้องเอ้ยแค่แต่ขนาดแป้น มาเด้อมาเด้อ ยาย ยาย มาลาดคิ้วแน่สิล่มเสียไทย ไปไว้ คิ้วเลยท่านพูดเองเลย บัรยากาศยามแลงๆเด้อพี่น้องเมื่อไหร่ก็ยังเหลือซองไห่เนาะ ยังเหลือซองไห่ยังทะละหวานเขาพอคิวยังหวานพุยอยู่ โอ้วะไห่หลุมน้องคำหวานยังเหลือไห่เดียว เมื่อนี้บ่มียังลายเนาะน้องคำหวานเขาเมื่อนี้ก็เลยถ่ายแต่หวานเขาให้เบิ่ง เฮ็ดปวกกะบ่มี เฮ็ดปวกก็ได้น้อยเดียวหญ้าเพิ่นไปหาได้กำเดียว มันแห้งเลยก็พ้นกับบ่ตก เมื่อยบ่ หาดำคำเครียด <laughs>
โอ้ ไถเด้อต้นให้นี่เด้อ
เพี้ยแล้วบ่
เออไถเด้อให้นี่ ให้เอาไถ เหนื่อยดิ
ยังแต่ขาดมาได้สิแหละบัดนี้
มือเดียว
ฮะ
มือเดียวกันแล้ว
มาแรงบ่
อื่น
มื้ออื่นเนาะ มา เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ สิคายลูก อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสนิเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปกล่าวเข้ามาสำบายดี บัรยากาศยามแลงๆสบายดีปะลุงดูลูก สบายดีปะลุงเออดูยายเบิ่งนะยายร้านพาเห็ดนะยาย สบายดีปะลุงมึงดู
สบายดีดิสบายดีบ่
สบายดีปะลุงดู
เฮ็ดนะฮะ
บาดใจเขตบาดใจเขต
เดี๋ยวเบิ่งกันเรียตาเบิ่งบานเบิ่งเดียว
เออบ่ได้ถือกันนะเด้แต่เห็นงัวได้แล้วนะ ไล่งัวอยู่วัดเมื่อคิวพี่น้องเอ้ย แล่นไวไว งัวสีโคม